นินทาใครก็ให้เขารู้ไป อุ้ยขาวมาก
มันเป็นเนื้อครีมแกอย่ารีบดิแล้วฝามันหายไปไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
กระจกข้างบนมี
แล้วไปที่นู่นคิดว่าจะได้อัดปะ นี่คิดว่าไม่นะ
น่าจะไม่
คิดว่าน่าจะ ยุ่งน่าดูเลยแหละ ก็อัดไว้ก่อนเผื่อได้อัดนะจ๊ะ
เอ้าอีก
ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนมาก
ฝาไปไหน
เขาบอกว่าจะออกเที่ยง 10 นาทีแล้วยังไม่โอ้โห อุ้ยเชี่ย
พัดลมฆาตกรรม
ก็ว่าเสียงอะไร
ฆาตกรรมหัวกู
ไม่ได้ตั้งใจพี่
ดีนะก็ดึงหัวออกมาก่อน ไม่งั้นหัวกูไม่เหลือแล้ว
มันดึงด้วยความรวดเร็ว ตอนนี้ก็เที่ยง 10 นาทีแล้วเขาบอกว่าจะออกเที่ยงยังไม่ได้ออกเลยอ่ะ ไม่ตรงต่อเวลาเลยซะจริง
ทำไมมันไม่มีให้ที่ห้อยวะ
ถ้าทุกคน
กูอยากห้อยของ
ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าจะไปไหนอะก็ไปดูชื่อคลิปนะ คนเลิศ
เมื่อกี้หัวกูเกือบโดน เออนี่อย่างนี้แหละ
ต้องจับข้างนี้ไว้ถือลงไม่เมื่อยมือด้วย
เออวางแม่งเลย
ทุกคนเป็นลุ้นกันว่ารถจะออกกี่โมง ถ้ารถออกช้าเราต้องได้เป็นแฟนคนนั้น
ก่อนอื่น
คนร้องวงอ่ะ
ก็ต้องเกาผมให้หมดก่อน
ทุกคนรู้ปะ ข้างนอกอะลมเย็นมาก
จริง
ข้างในอะเข้ามาแล้วยมชิบหายเลยทุกคน นี่ไม่อยากจะบ่นนะ แต่อากาศมันร้อนจริงๆอะแต่ก็บ่นไปแล้วแหละถึงไม่อยากอะ
กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
กรุณาฟังเราบ่นก่อนนะทุกคน บอกเพื่อนเพื่อนดูจบคลิป
กูเกลี่ยไปทั่วไอ้เหี้ย
บอกเรา
ไอ้เหี้ยมัวแต่ห่วงผม หัวกูจะไม่มี ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นาทีชีวิตเวอร์
ถ้ามันปั่นแต่มันใบพัดมันไม่ได้คมไง
มันจะดึงไงมันจะกระชาก
มันอาจจะ มันจะดึงให้มันหมุน มันจะดึงให้ผมมันหมุนไปเรื่อย
แล้วหัวกูก็จะโดนกระชากอีก
ๆวันนี้เราจะไปไม่บอกดีกว่าที่เกียจบอก มองดู
ศูนย์
ศูนย์ฝึก
ศูนย์เฉยๆ ศูนย์ฝึก
เราจะไป อะไรนะศูนย์สิริกิติ์ปะ
ศูนย์การค้าสิริกิติ์
ศูนย์การค้าสิริกิติ์
กรุงเทพ
ซึ่ง เรานั่งรอมา12 นาทีแล้ว เราร้อนมากนะทุกคน เดี๋ยวอยู่ดีๆลงไปแล้วถามสงสัยซิปฮอปมันคุยกับใครวะ
จริงๆก่อนแต่งหน้าก่อนลงพื้นอ่ะกูจะเอาลิปสติกป้ายให้มันแดงอ่ะมัน คนจีนเขาทำอ่ะ ทำให้ตัวเองแดงๆก่อนแล้วค่อยแต่ง มันจะให้ความอมชมพูไง แต่สำหรับคนไทยไม่รอดจ้ะ เหี้ยแดง
ผิวมันต้องผิวคนจีนอะ
ผิวขาวดิ จะลงรองพื้นดีหรือเอาแค่แป้ง
อ๋อไม่อยากไปแล้วโว้ยอยากกลับบ้านโว้ย อยากกลับบ้านโว้ยอยากกลับบ้าน
นี่แค่จะไปดูทางไปศูนย์สิริกิติ์เฉยๆ เพราะปกติค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะไปเองเหรอ
เพราะว่าปกติมันจะนั่ง
อะ
นะใคร
อยากตั้งอะแต่มันร่วงแน่
โซนไหน
ๆวิมุมนี้ดีมุมนี้ ทำไมข้างนอกถึงลมเย็นจังทุกคน ทุกคนเห็นต้นไม้นั้นไหมต้นไม้เนี้ยเป็นต้นไม้ที่ ก็เย็นมากๆมันเป็นต้นไม้หลบฝนให้กับทุกๆคนที่ ใช่ครับตอนนี้ข้างนอกลมเย็นมากสุดๆเลยทุกคน ฮะ เออ ใช่ <laughs> เราไปเที่ยวเราก็ต้องได้เงิน
ส้นตีนกูหลุดด้วย
เดี๋ยวไปพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ นี่นะคะเมือง อะไรไม่รู้ แต่ว่า ข้างนอกเย็นกว่าข้างในรถอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรเดินนะคะ
ที่นี่บางนา
ไทยแลนด์
Thailand only โอ้ย
Bangkok Bangkok
ทุกคนสามารถเป็นลมได้เลยนะเอาจริง
เฮียใครจะยอม
ใครเป็นโรคหอบห้ามเข้านะ
เวียนหัวไอ้เฮียตอนเนี้ย
ใครมีโรคประจำตัวเตรียมยามาด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้มาคนเดียวค่ะ
ต้องมากับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ
ไม่ทางที่ดีศูนย์เศรษฐกิจมันไม่จำเป็นต้องมานั่งร้อนอย่างนี้นะ
เฮ้ยแต่ข้างนอกลมมันเย็นจริงนะเนี่ยทุกคนอยากให้ทุกคนได้สัมผัสมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยหนาวมาก
มึงเป็นซอมบี้กันแล้วอ่ะ
อารมณ์เหมือนเราแบบอยู่ในประเทศที่ร้อน
มุมนี้ดีมุมนี้ดีมุมนี้ดีถ่ายปกคลิปก่อน แจ๊ะ
มึงอยู่ปะคะ
อยู่
เราจะได้มีซีนในคลิปเขาหรือเปล่านะ ตอนไปเดินก็อาจดิ
อ๋อนี่คือออกแล้วเหรอ
อุ๊ยออกแล้วถอยแล้วถอยหลังอะทำไมออกอะถอยหลังอะ
รถข้างหน้าไงไปไม่ได้
อ๋อ
แล้วรถข้างหน้ามาจากไหนมาทำอะไรครูเหรอ
แล้วครูไม่ไปกับเราเหรอ
โอ้ถอยให้รถคันอื่นไปก่อน
เราคันที่สี่ใช่ปะ
อ๋อ เอ้ยกินรถคันไหนไม่ไปก่อน
แต่เรามันคอมห้องหนึ่งเลยนะห้องแรกนะ นี่ไม่โอเคนะเนี่ยนี่ไม่โอเคนะ
ลมเย็นว่ะ
นั่งไปนั่งมาก็รู้สึกปวดขี้เหมือนกันนะ
<laughs> อ่านไปก่อนพี่ กี่ชั่วโมงถึง
ไม่ถึงชั่วโมงหรอกไม่ถึงชั่วโมง
บ้า เทพตรงนี้เอง ไม่เย็น
ปั่นไปก่อนไงเผื่อนาน ทำใจไว้ก่อน
อุ้ยเย็นนะโอ้ยเย็นเวอร์ กูอยากพังตรงนี้ทิ้ง
ทุกคนลมพัดแรงสุดๆเลย
ทุกคนเย็นไหมทุกคน
เห็นต้นไม้ไหม ขยับมากเลยเนี่ย ดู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 นู่นนู่นยอดต้นไม้ยอดต้นไม้เฮียแสง
เหมือนแอร์เข้ามาอารมณ์เหมือนแอร์ผ่านตอนเนี้ย
มันอยู่ห้องครูอานนท์ตอนเนี้ย
เออ
เหี้ยกูนึกว่าแอร์
มันเย็นจริงๆอ่ะ หลังเปียกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผู้เห็นไม่สวย
ขากินไปแล้ว
มันร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย
เดี๋ยวแปลกๆลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงร้องเนี่ย
ลองฟ้องมาสิ ไม่มีตังค์จ่ายหรอกนะ
ถอยแล้วถอยอีก
อย่าขับแรงนะหนูมึนหัว อ๋อมันหัว ทุกคนเมื่อไหร่เราจะเรียนจบอ่ะ เราเรียนมา2 เดือนว้ายรถออกแล้วว้ายเย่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 
รถออกปุ๊บลม
มันเป็นรถของวิไล รถของวิไลเราจะบอก
ก็รู้นั่งกับ
น่าจะเป็นรับพวกเด็กฝั่งนู้นปะ
โอ้ย
ทุกคนออกแล้วนะจ๊ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปทาง
ไป ส่องไอ้คน happy happy เนี่ย
Happy happy happy
มองกล้องมอง
ขนาดอยู่ไกลกันจะร้องเหรอ
เรากำลังมุ่งหน้าไปทางบางนาตราดนะ
อยู่ในโลกของอะไร
ใครทักมาเนี่ย อ๋อ ดาราทักมา
นะครับ
เราจะพูดจนกว่า เราจะพูดว่าร้อนจนกว่าเหงื่อเราจะหยุดจะบ่นอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> จนเหงื่อจะไม่แตก แล้วเป็นคนที่เหงื่อแตกง่ายมากพี่ อุ้ยทำไมในกล้องหน้าใสจังวะ ปลอมมาก ตัวจริงหน้าเหี้ย
โอ้โอ้กูอานนท์จะสร้างตำนาน
แบตเท่าไหร่แล้วเนี่ย จะได้เอาออกสายออกสักที อย่าได้สัก90
หน้ายังไม่หายเหนียวเลยแล้วต้องรอให้หน้าหายเหนียวก่อนเอาแป้งคุมมันไหมจ๊ะ
แฮปปี้
เหงื่อออกไม่สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกสู่ซอย
บางนาตราด
ไม่
แล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่ซอยบางนาตราดนะคะ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเอ่ย
เขาจะเอาเราไปปล่อยที่สวนสัตว์แล้วอ่ะ
เรา ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ช่วงนี้ร้องหาผัวบ่อย
ต้องเลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียวดีกว่า
ย้อนสอนเหรอ มันก็ใช่
มาเหนือ
ย้อนสอนนะ เป็นคนอย่างนี้ทำไมคุณชอบแค่นย้อนสอน
ถามอะไรไงมันจะได้มีคอนเทนต์ในคลิป แต่คลิปเงียบ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้าย
ให้เลี้ยวขวาขึ้นมานี่ตกใจเลย
แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายกัน มุ่งหน้าสู่
สู้
ถนน
ถนน
ศรีนครินทร์ไม่น่าใช่
บางนาตราดไม่ใช่ตราด
มุนาตแรดหนึ่ง
วัง
เขียนเป็นภาษาอังกฤษไง
พัฒนาแบ็ค
ถึงแล้วค่ะ ลงได้เลย
พี่ ให้เด็กเดินมาเถอะอย่างเงี้ย
เนื้อทำไปถึงบางนา เราไปทาง ออกรอแล้วจะออกตามคันทำไม
ทุกคนเราอยากมีแฟนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้บ่นอย่างนี้สิ
ใครโสดทิ้งไอจีไม่ได้แล้วเดี๋ยวทักไป ว้ายลมเย็นว่ะเหงื่อเริ่มแห้งละทุกคน
เหงื่อเริ่ม
ลมเย็นมากตอนนี้เรากำลังว่าเห็นป้ายบางจากด้วยเห็นป้ายแอดด้วยนิว
มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ
ไปโฆษณา ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นวิวกันใช่ไหมถ้าเราถ่ายดีทุกคนก็จะเห็นมีต้นไม้หลายสิบต้นเลยทุกคน
ไปกันครับ
ทุกคนลมมันแรงจริงอ่ะ เสื้อปลิวเลยโอ้ my god โอ้พระเจ้าช่วยทุกคน ไม่ชอบสะพานแบบนี้เลย
คิดถึงแฟน
คือเคยคิดว่าแบบถ้า
โอ้ยแล้วกูจะตกกูจะตกกูจะตก
เคยคิดว่าถ้าลมมันพัดอ่ะมันจะปลิวรถตกลงไปไหมในสะพานอย่างเงี้ยทุกคนมันเสียวมากอ่ะ
คิดสภาพตอนนั่งสองแถวมา
คิดถึงแฟน
ในสะพานอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเลยอ่ะ
แล้วคือ
ยังแล้วยิ่งรถสูงๆอย่างเงี้ย
สมมติว่ามีเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นอะแบบ อย่างเงี้ยนะ
นั่นไงคันที่มาคลิปเดียวกับเรา
เฮ้ยแฟนอยู่คันไหนอะ
แฟนคุณมาด้วยเหรอ
จ้า เล็กลง
<laughs> ตอบไม่ได้เลย <laughs> ทุกคนเรากินนี่ก่อนนะ
อย่าเสพติด
แตงโม สิ่งที่เด็กทุกคนติดมาก
แตงโมไปผูกผ้าพันคอให้เขาอะ
อร่อยสุดๆ
อะไรคือยิ้มอารมณ์จอให้กู
สปอนเซอร์ <laughs> สปอนเซอร์เขาได้จ้ะ
อย่าพูดว่าพรีเซนเซอร์สปอน รอเขาเข้าก่อนเขาค่อยเปิดฉลาก ค่อยพูดว่าลูกอมแตงโม
ไม่รู้เลยมันมียี่ห้อเดียวเนี่ย ทุกคนใกล้ถึงแล้ว2 นาที
เดี๋ยวรู้ได้ไงยังไม่ถึงไหนเลย
นั่งรถสองแถวดีกว่ากูยอมร้อนเป็นสองแถว
แค่ข้ามฝั่งมา แค่ข้ามฝั่งมาใกล้ถึงแล้วเนี่ย เลิศมาก จะตอบดีไหมตอนนี้
ถ่ายอยู่ไม่ใช่หรอค่อยมาถ่าย
ให้ถ่ายอยู่ คนคุยไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ
มาก่อนเอาเงินมาก่อน
เงิน เราสำคัญกว่า
คนคุยหาตอนไหนก็ได้
ไม่ได้คนที่หายาก
โอ้ย
ไปมันจะตายเหรอ
เราผ่านเซเว่นนี้มาด้วยเหรอ ไม่รู้เลยเนี่ย เอาจริงด้วยทุกคนเราผ่านเซเว่นมาด้วยเราลืมถ่าย
เซเว่นไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ
ต้องช่องแรกก่อนอัดคลิปเซเว่น มี EP 2 EP 3อะ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะมันก็คือเสียงแต่นั่นแหละแต่ ทุกคนมีธงเกาหลีด้วยว้าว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 ธงโรงเรียนนานาชาติ
เหมือนเด็กไม่เคยออกมาจากโรงเรียน
ใครพูดอวัยวะเพศ แบตขึ้นได้ยัง
แบตขึ้น
อยากได้สัก เดี๋ยวถึงค่อยถอดแล้วกัน
ชิบหายลืมหยิบแบตเตอรี่ กี่ทีเนี้ย
นี่เราอัดคลิปมา15 นาทีแล้วเหรอ นานมาก
ก็ตั้งแต่รอรถพอ
เนี่ยทุกคนวันแรกที่เราไปเรียนรอดอ่ะเราเดินมาตามทางคนเนี้ยมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนซึ่งเศร้ามาก นะทุกคน ทำไมทุกคนในรถเงียบหมดเลยเราพูดอยู่คนเดียวอ่ะ เรารู้สึกแปลกนะเราพูดอยู่คนเดียวในรถอ่ะ
เขาก็อยู่ในโลกส่วนตัวเขาสิ
เราอยากถ่าย TikTok แต่เราอัดคลิปอยู่ ขออนุญาตไปถ่าย TikTok ได้ปะ
เอาสักอย่างเอาสักอย่างตัดสินใจให้
ก็ชีวิตเป็นจะเป็น influ อ่ะ มันก็ต้องทำหลายๆ account
โทรศัพท์อย่างเดียวไม่น่าพอแล้วตอนนี้
ความจริงก็อยากได้กล้องอยู่ แต่ก็ no money อ่ะ
ได้ปีไหน
แต่ no money อ่ะเนาะ ก็ donate มาให้ได้เดี๋ยวทำช่องทาง donate ให้
โดนเน็ต
อันนี้ไงส่งซองจดหมายมาใน IG ส่วนตัวได้นะ ใช่ โอ้โหพี่ ปาดออก
ดีนะแม่งกลมกลืนกับผิวได้
อุ้ยโรเล็กน่ารักมากทุกคน
23
เหมือนเด็กบ้านนอกเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นตาตื่นใจไปกับทุกอย่าง
อุ้ยทำไมกล้องมืดกล้องหายไปไหนทุกคนได้เห็นเราหรือเปล่า ทุกคนหายไปไหนอะ ทำไมกล้องมืดอะ
กับหลังพอซอง
ทำไมกล้องมืดอะ
ปิด
หายมืดแล้วทุกคน
มาทางนี้เหรอวะ อ๋อขึ้นทางด่วน
ขึ้นทางด่วน Easy Pass M Pass มองไปทีไรเห็นนะเป็นกล้องวงจรทุกทีเลยไอ้ลำโพงนั่นอะ ข้างๆอันเล็กๆอะ มันกล้องวงจรมากทุกคนไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู น่าจะเห็นแล้วนะ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าไม่เห็นโอเค ทุกคนฟังเรา ปวดหัวอีกแล้ว เราจะพูดอย่างนี้ขากลับนะ เพราะเราถ้าอัดคลิปเราต้องมี energy you know
ไม่ you know เลย
ทุกคน ใครโทรมา แม่โทรมาอ๋ออัดคลิปอยู่ทุกคนเมื่อกี้แม่โทรมา ถามว่าเราออกหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้เราออกเที่ยงไงทุกคน มีเรื่องพูดตลอดเลยอ่ะ เราอัด3เทคแล้วเนี่ย ทุกคนเราจะเลี้ยวไปไหนอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นว่าเขาจะพาเราไปหลงปะเนี่ย โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
ออกมาแล้วมันไม่ออก
คลิปไม่ได้ยินเสียงได้เลยลมเข้า ลมมันพัดไมค์มาอยู่นี่อ่ะ
ที่พูดมามันก็คือไม่รู้อะไรเลย
หายหมดเลย เชี่ยเสียเวลาพูดฟรีเลยเนาะ
ก็จริงแนะนำให้ไปฟัง
ลองไปอัดลองไปฟังคลิปใหม่ก่อนนะทุกคนมาแล้วคลิปมันได้ยินเสียงนะแต่มันก็อาจจะมีเสียงรถแทรกบ้างนิดหน่อยเนาะเพลงนี้หมดเรื่องพูดแล้วเนี่ย ไม่มีเรื่องพูดอะพูดเรื่องอะไรดี ทุกคนเดี๋ยวคัดก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอใหม่ตอนถึงเลยแล้วกันนะถ้าแบบว่าสมมติว่า ตอนถึงอะเราอัดคลิปแปลว่าเราได้อัดนะแต่ถ้าทุกคนไม่เห็นแปลว่าเราไม่ได้อัด เพราะว่าเราอาจจะแบบ1ขี้เกียจ2เขิน3ขี้เกียจทำ4ขี้เกียจมากๆแล้วก็5รู้สึกเกรงใจคนอื่นตอนนี้เราขอเก็บก่อนนะ จะไปนั่งเล่นแล้วจุ๊บ
นี่ไงไม่สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
นี่ไงไม่สัมภาษณ์
คุณนรมน
เราจะทำตามซื่อตรง
สัมภาษณ์นะคุณนารมนรู้สึกไงฮะสัมภาษณ์
คอย
เพลงติดลิขสิทธิ์มาก
ไว้ใจและก็
ตัดออกตัดออกตัดออก